วัดสันติประชาธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ปัจจัยสมทบทุนสร้างอุโบสถศาลา เพื่อใช้ในศาสนกิจมากมาย เช่น อุปสมบทพระภิกษุ ประชุมคณะสงฆ์ หอฉัน อบรมเยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงและต่างพื้นที่ รวมถึงสามารถจัดกิจกรรมอเนกประสงค์ได้อีกมากมายให้กับชุมชน ดำริการสร้างโดยพระครูวิเทศศาสนคุณ หรือที่เรามักเรียกกันว่าพระอาจารย์มหาประเสริฐ อุโบสถศาลาหลังนี้สามารถจุคนได้ถึง 1,000 คน เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการในการใช้สอยพื้นที่ ซึ่งจะสามารถรองรับกิจกรรมต่างๆของวัดสันติประชาธรรม ซึ่งมีอยู่เป็นประจำ แต่เดิมนั้นศาลาหลังเก่ามีความคับแคบ ไม่สามารถที่จะบรรจุคนจำนวนมาก ทางวัดสันติประชาธรรมมีการอบรมเยาวชนอย่างสม่ำเสมอ บางครั้ง 200 คนถึง 500 คน เมื่อศาลาหลังเก่าไม่เพียงพอ ทำให้เด็กนักเรียนที่เข้าอบรมต้องออกไปนั่งด้านนอกที่กลางสแลน ท่ามกลางความร้อนหรือสายฝนที่ตกลงมา จากภาพนี้เป็นพื้นที่อุโบสถศาลาหลังใหม่ซึ่งมีการใช้ชั่วคราว จะเห็นได้ว่าสามารถรองรับกิจกรรมต่างๆอย่างเพียงพอ ฉะนั้นแล้วอย่าพลาดที่จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เพราะกฐินเป็นอานิสงส์ที่สูงมากและจำกัดกาล พบกันวันที่ 6 นี้นะเจ้าคะ